ได้แล้วบ่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณแม่สิทำหน่อไม้ส้มนะคะ ไปนาได้หน่อไม้ส้มค่ะ ก่อนอื่นนะคะ บัดมาแม่นบ่ คุณแม่ไปนามาได้หน่อไม้มา แต่ว่าคุณแม่บ่มีเวลาเนาะ มาก็มีลูกค้า แล้วก็มาทำงาน ปักหมุกซอยลูก บัดนี้บ่มีเวลาสำหรับคนมีเวลาหน่อยเนาะ ยายจอย อันนี้เป็นสูตรของยายจอย บัดนี้มาเฮาก็ปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้
อันนี้ทำอะไรคะ
จะทำหน่อไม้ส้มค่ะ
หน่อไม้ส้ม
ค่ะ
อัดขวด อัดขวด วันนี้จะทำอะไรบ้างอ่ะ เริ่มเลยค่ะ
กะสิมาขูด ขูดเส้น
อันนี้หน่อไม้ยังไม่ได้ใส่จ้า
เอามาแต่นาจ้า แช่น้ำเกลือไว้
นาเจ้าของบอก
นาเจ้าของ นาเจ้าของ
จ้า
คุณแม่สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ
วันนี้คลิปนี้ให้คุณแม่ออกคนเดียวนะคะ ดิฉันจะไม่ออกกล้องนะคะ มองนี่ค่ะ มองนี่
<laughs>
ดิฉันจะไม่ออกกล้องนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกทำยังไงบ้าง
ก็แช่น้ำเกลือแล้วก็สิขูดจ้า <laughs> อันนี้หลังจากแช่น้ำเกลือไว้เนาะจ้า เพราะว่ามัน เวลาเฮาขูดมันจะขูดได้ง่าย มันจะอ่อนแล้วมันจะสวยงามมาก เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวขูดก่อน เพราะว่าเฮาแช่น้ำเกลือไว้แล้ว เวลาเฮาขูด มันจะเป็นตอนยาวแม่จ้า มันจะตอนยาวแล้วมันจะบ่หัก แล้วมันจะสวย เวลาเราอัดขวดมันจะสวยด้วย ว่าข้อยก็เทิงไทยเทิงลาว นี่จ้ะ ยายจอยมักยาว อันนี้สูตรยายจอยค่ะ เอามา เฮาบ่มีเวลา เฮาก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อนจ้ะ ว่างเฮาค่อยมาเฮ็ด
ฮ้อน
อันนี้มันขูดบ่ได้ มันก็จ่อมือเฮาแล้วแม่นบ่ จ่อมือแล้วเฮาก็มีดสับๆ ค่ะ เพราะว่ามันสิขูดมือเจ้าของ อันนี้หลังขูดแล้วนะจ๊ะ อันนี้หลังขูดแล้วสวยงามมากค่ะ อ่อน อ่อนสวยงามมาก ตัดปลายมันออกก่อน นี่จ้ะ ถ้าเฮาแช่น้ำเกลือไว้ เวลาเฮาขูดมันจะอ่อน แล้วมันสิเฮ็ดให้เส้นยาวดี แล้วก็เส้นมันบ่ขาด เส้นบ่ขาด เส้นมันจะยาว เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือไว้แล้ว
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วอันนี้หน่อไม้คือมันจำเป็นไหมคะว่าเฮาต้องใส่หน่อไม้อีหยัง หรือมันสามารถเฮ็ดได้เบิด
สามารถเฮ็ดได้เบิด
เอาหน่อไม้อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ หน่อไม้ส้ม
จ้า หน่อไม้หยังก็ได้
หน่อไม้ส้มภาษากลาง ปกติ
หน่อไม้ดอง
คนภาคกลางเพิ่นกินบ่ หน่อไม้ดองอะไรเงี้ย แต่ว่าคันคนภาคอีสานเพิ่นจะฮู้จักดีเนาะจ้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ให้คุณแม่ มื้อนี้เป็นคลิปของคุณแม่นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นไปเอาหน่อไม้มาแต่นานะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่มาคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพราะเป็นกำลังใจ เพราะว่าถ้าจะได้คลิปคลิปหนึ่งแต่เนาะ เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเองกับแม่สินะ แบบเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เฮ็ดเองนะคะ ตัดต่อเอง ลางเทื่อก็มีเวลาเฮ็ดแน่ บ่มีเวลาเฮ็ดแน่ก็ถ่ายถิ่มไว้ แล้วก็ค่อยมาตัดต่อทีหลัง แล้วก็ค่อยจั่งลงนะจ๊ะ อันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ
อันนี้อันป่องมันก็บ่ต้องถิ่ม ถ้าป่องมันก็บ่ต้องถิ่ม เสียดาย เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
มีดกับว่าซั่นเนาะ
แล้วขูดบักกุ้ง
เอามื้อนี้บ่ทาปากแดงบ่
บ่ กะทาแล้วนี่
สวยนะจ๊ะ หัวขวนกันเนาะ แล้วทีนี้เขาเฮาฟักจังซี่แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใด มันมีเทคนิคจั่งใดจ้า
กะแช่น้ำเกลือไว้ประมาณจักคืนหนึ่ง แล้วค่อยมาคั้น
แต่ย้ำขนาดกับพ่อแล้วตัวซ้ำเนี่ย
บ่ ปลายมันพอแล้ว เพราะว่าอันสับแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ แล้วพรุ่งนี้ก็คั้น เส้นมันจะออกมาสวยแบบนี้แหละจ้ะ เพราะว่าคันเฮาแช่น้ำเกลือแล้วเฮามาขูด ขูดแล้วเส้นมันก็สิอ่อน มันก็สิอ่อนสวย เส้นสวย
โอเค
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ สิบรรจุใส่ขวดบัดนี้
อันนี้คือคั้นเสร็จแล้ว
คั้นเสร็จแล้วสิบรรจุ
แล้วทำยังไงต่อคะ
สิบรรจุใส่ขวด อันนี้ขวดน้ำ คือน้ำเฮาซื้อมากิน แล้วเฮาก็เก็บขวดไว้ ไว้ใช้ประโยชน์ต่อ แล้วก็เอาลงไปแบบนี้
คันเป็นสมัยก่อนเพิ่นสิบรรจุใส่หยัง
อันใส่ไหกระเทียม บาดนี้ยามไปจกกะแลกะดำ เพราะว่ามันอากาศเข้า แต่อันนี้เฮา
คือแบบว่าทำกินครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ตัดขวดนะจ๊ะ
ตัดขวดจ้ะ ตัดขวดแล้วแบบว่าเอาหน่อไม้ส้มออกแล้วก็ขวดก็งับคืน ขายได้คือเก่า ขายได้อีก ก็คือแบบว่าบ่เสียจักอย่าง ได้กินหน่อไม้ส้มแล้วก็ได้ขายขวดนำ
แล้วอันนั้นสองขวดนั้นคืออะไรคะ โชว์หน่อย
อันนี้อันเฮ็ดไว้ เพราะว่าคั้นเสร็จแล้ว อันนี้บรรจุขวดเสร็จแล้ว แล้วมันก็บ่ขาว โอ้ มันก็บ่ดำ ขวดแล้ว อันนี้คือมันเป็นแล้วนี่มันจะขาว
เอาลงอีก
เพราะว่าเฮาก็บ่ต้องเอาน้ำใส่เลย ก็คือแบบยัดลงแน่นๆ แล้วก็ปิดฝา บ่ต้องใส่ แต่ว่าอีตัวนี้มันไม่ดำ
อันนี้มันเป็นน้ำ มันมีน้ำ
อันนี้น้ำของมันอยู่ในตู้
น้ำหน่อไม้กับน้ำเกลือ คือเขาคั้นแล้วมันก็มีน้ำเลยจ้า
น้ำเกลือ
เพราะว่าไม่ เอ้ย แช่อยู่บ่เมื่อวานนี้
แช่ตัว เอาขึ้นจากน้ำเกลือแล้วก็มาคั้น
อ๋อ แช่น้ำ แล้วก็ยกออกจากน้ำเกลือ เทน้ำเกลือทิ้งมันว่าจ้า
จ้า
แล้วทีนี้ก็มาคั้นต่อ ก็ส่ำเฮาแช่ เฮาดองน้ำเกลือไว้นะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า สวัสดีพี่น้องชาวเฟซบุ๊ก โซเชียลแคมนะคะ พี่น้องชาวเรียว แฮชแท็กโบนัส แฮชแท็กรีว แฮชแท็กติดกระแส ครีเอเตอร์ติดกระแส สวัสดีจ้า มื้อนี้ข้อยบ่เข้ากล้องเนาะ ข้อยบ่ได้แต่งโต มื้อนี้ข้อยขออนุญาตบ่ออกกล้อง ข้อยเป็นสะลึมสะลือ ข้อยตื่นดึก ข้อยนอนบ่หลับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ อันคนลองบ้านหมาเห่าเบิดคืน ข้อยเทื่อข้อยสินอนได้ ข้อยก็เปิดแต่วงจรปิดเบิ่ง คนลองอ้อมบ้านข้อย ข้อยก็ โอ้ย บัดนี้ข้อยตื่นตี 5 แม่นบ่ ข้อยนอนตี 2 ข้อยก็เบิ่งแต่วงจรปิด ข้อยหลอนแหมพี่น้อง อันนี้ต้องยัดแบบแน่น
นี่เด้ นะคะ แน่น แน่น บ่ให้อากาศเข้านี่เด้
กดลงไปนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งเนาะ
เทน้ำออกจักหน่อยเวลานะค่อย แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝา อันนี้ก็
อันนี้เขาเอิ้นขวดรีไซเคิลนะคะ ล้างก่อนนะจ๊ะ ต้องล้างก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ อันนี้ขวดใหม่ๆ ซื้อน้ำ อันนี้ก็คือการเสร็จ
อ๋อ ปรบมือ มื้อหน้าบ่เฮ็ดไส้อั่วบ่
<laughs> ไส้อั่วแตก เฮ็ดไส้อั่วมันสิไส้อั่วแตก
มื้อนี้เชฟจอยนะคะ
อันบ่สิมีอีกอยู่หน่อไม้ คือสิเฮ็ดหน่อไม้อัดไว้บัดนี้ อันหน่อไม้แบบว่าอันไว้ซุปหั้นนะ อันนี้หน่อไม้ส้มแม่นบ่ มันสิมีหน่อไม้ซุปอีกอันนึง แล้วก็ใบแกง
บอกว่าข้อยซื้อเครื่องซีลให้อะ เจ้าคิดเบิ่งพี่น้องเอ้ย ซื้อเครื่องซีลให้กูได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เครื่องอัดสุญญากาศแหม
ย่า หล่าอยากได้เครื่องสูญญากาศเด้อกับถุงยาง
บนเจ้าที่แล้วหนึ่ง
<laughs> เจ้าสิได้ฟ้อนได้กว่าอีก
อันมาหันขอกระลำแก้บนให้แล้ว บัดนี้มันบอกเขาไปซื้อ โอ้ บอกบ่ได้เด้เดี๋ยวมันแบน
บ่ เออ แบน ทำนั่นล่ะ
อ๋อ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ เดี๋ยวเขาแบน เขาบอกให้พูด เขาน่ารัก เขาอย่างนี้เขาบ่ฮู้จักความ อันนี้ใส่หน่อไม้สักหน่อ ได้มาจักหน่อ ประมาณ 2-3 โลนี่ล่ะ
ช่วงนี้พอได้ออกหลายจักหน่อย หน่อไม้สังไพรก็เยอะ แล้วก็สิมาเฮ็ดหน่อไม้อัดแบบว่า ต้มแล้วก็มาอัด แล้วก็เคี่ยนไว้ ไว้ซุปต่างหาก
จ้า
หลายแบบ
แม่ข่อยย้านลูกบ่มีคอนเทนต์ลง แม่ข่อยก็เลยสั่งการ
อันเมื่อวานก็ได้เห็ดมานำอยู่เด้ ย่างเห็ดแล้วก็ว่าลูกหลาถ่ายลงบ่ บ่ค่อยเมื่อยเพิ่นว่า ไว้ซุปแล้วมื้อนี้แซ่บบ่เจ้า ซุปเห็ด
แซ่บ
แซ่บ แล้วก็ทอดหมูกรอบ
เมื่อวานนี้เฮาไปอีหยังเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เฮาเฮ็ดสีผมแล้วเฮาก็เข้าตลาดบ่
เฮ็ดสีผมแล้วก็เข้าตลาดไปซื้อของมาก็ค่ำ แต่ละมื้อบ่ได้อยู่กับที่ แล่นมาก็มาเฮ็ดงาน
นี่ก็ไปลอง
มาก็ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ไปไส เพราะว่าลูกค้าหลายตั้งแต่ตี 4 บ่ ตื่นตี 4 มา
ยิ้มนะจ้า ว่า
<laughs> ยิ้มไปยิ้มมาไปสิเห็นเขียว
เสียค่าถอนเขียว 700 นะคะ จะบอกให้ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนหมดเลยเด้อจ้า พี่น้อง เอาขวดอีกบ่
บ่ ตอนนี้ก็สิพออยู่นี่ พอๆ ค่อย อันยัดลงแน่นๆ โลด บ่อยากให้มันดำนะว่า มันบ่เกี่ยวกันดอกกับใส่น้ำ บ่ใส่น้ำ อันลางคนเพิ่นว่าต้องใส่น้ำนำ มันค่อยสิบ่แหล่บ่ดำ อันลองมาแล้วจ้า สู้เฮาแบบว่านี่ เฮากดลงแน่นๆ เลย เฮากดลงแน่นๆ แล้วเฮาปิดฝาเลย อากาศบ่เข้า มันก็บ่อันนี้คือเก่า มันก็บ่แหล่นี่ เพราะว่ามันเป็นแล้วมันก็สิขาวออกเลย เฮากดลงให้มันแน่นๆ บางคนเพิ่นว่าเอาน้ำใส่บ่ บ่ต้องใส่ เพราะว่าอากาศบ่เข้ามันก็นี่ละ เพราะว่าเวลาหน่อไม้ส้ม เวลามันเป็น อันเวลามันเป็นมันก็สิขึ้นน้ำแม่นบ่ แล้วน้ำตัวที่กับหน่อไม้มันจะบ่เฮ็ดให้หน่อไม้ดำ มันสิบ่เฮ็ดให้หน่อไม้ดำ
แม่ก็เริ่มถ่ายคลิปเก่งแล้วนะทุกวันนี้
อันนี้ก็เสร็จแล้วเด้อจ้า บรรจุขวดแล้ว
จ้า ได้กี่ขวดคะ
ได้จักขวดแล้ว เดี๋ยว
มันมีขวดเก่าอยู่สองขวด
มีขวดสองขวด ได้หกขวด
อ๋อ หก
รอบนี้ได้หกขวด
จ้า
กะจบคลิปเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ แต่ว่าคันอยากเบิ่งอีกกะกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจอย
จ้า
อันนี้หน่อไม้ส้มสูตรยายจอยจ้า ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ